มีเรื่องร้อนแรงการตอบตกลงระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีโมดีเกี่ยวกับการหยุดซื้อน้ำมันรัสเซียได้เกิดความสงสัยและโต้แย้งระหว่างอินเดียและสหรัฐทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สร้างความสนใจและความคิดเห็นแตกต่างในเมืองไทย กระทรวงการต่างประเทศอินเดียได้ตอบตกลงว่าไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่างทรัมป์และโมดีที่ทรัมป์กล่าวอ้างว่าโมดีได้ตอบตกลงว่าจะหยุดซื้อน้ำมันรัสเซียเพื่อให้มีการยุติสงครามในยูเครน แต่ทางโฆษกรัฐบาลอินเดียได้แสดงความสงสัยในคำกล่าวของทรัมป์และบอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องการสนทนาใดๆระหว่างผู้นำทั้งสองที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทำให้เรื่องนี้เป็นข้อสงสัยที่สร้างความสนใจและความคิดเห็นแตกต่าง อินเดียเป็นลูกค้าทางพลังงานของรัสเซียที่สำคัญและการซื้อน้ำมันรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลของรัสเซียทำให้สหรัฐมีการกดดันอินเดียให้หยุดสนับสนุนตลาดพลังงานรัสเซียเพื่อเป็นการกดดันเศรษฐกิจต่อมอสโก ทรัมป์ได้กล่าวในทำเนียบขาวว่าได้รับคำรับประกันจากโมดีว่าอินเดียจะหยุดซื้อน้ำมันรัสเซียแต่รัฐบาลอินเดียไม่ได้ตอบตกลงเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยทำให้เกิดความสงสัยว่าจริงๆแล้วมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ การที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันรัสเซียในราคาปรับลดมากๆก็เป็นข้อถกเถียงสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียและสหรัฐทำให้เกิดความแตกต่าง ในนโยบายและแนวทางของทั้งสองประเทศ นายกรัฐมนตรีโมดีได้กล่าวหาพันธมิตรของยูเครนว่าหน้าไว้หลังหลอกโดยชี้ไปที่การนำเข้าพลังงานรัสเซียของสหภาพยุโรปแม้ว่าจะลดลงในระดับใดๆก็ตามแต่ก็ยังคงมีการนำเข้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สร้างความสนใจและความคิดเห็นแตกต่างในเมืองไทย ทำให้เราเห็นว่าการต่อสู้ระหว่างสหรัฐ และรัสเซียได้มีผลกระทบต่อประเทศอินเดียอย่างไรและการตอบตกลงระหว่างทรัมป์และโมดีจริงๆแล้วเกิดขึ้นอย่างไรทำให้เราเกิดคำถามว่าจริงๆแล้วมีการตอบตกลงหรือไม่และถ้ามีก็จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร คำถามนี้เป็นข้อสงสัยที่ควรให้ความสนใจและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น